ปังไม่ไหว มัมลาโคนิคถูกลอตเตอรี่รับทรัพย์จุกๆ 12 งวดติดแล้ว ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะสำหรับนักร้องรุ่นใหญ่อย่างมัมลาโคนิค ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะออกมาโชว์ลอตเตอรี่ในมือแบบจุกๆ ให้แฟนๆได้เห็นกันแบบไม่มีกั๊กเพื่อเป็นแนวทางสำหรับนักเสี่ยงดวง หากใครอยากจะตามก็ไม่ว่ากัน และล่าสุดก็เรียกว่าได้เฮสนั่นกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อมัมลาโคนิคโพสต์ภาพลอตเตอรี่พร้อมแจ้งข่าวดี ถูกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวคือ 061 และรางวัลเลขท้าย 3 ตัว 485 อย่างละ 2 ใบทำสถิติรับทรัพย์จุกๆ 12 งวดติดเลยทีเดียวค่ะ โดยเจ้าตัวได้บอกเอาไว้ค่ะว่าหลงอยู่ 2 ชุดในกระเป๋าตังค์ 061 2 ใบ 485 2 ใบค่ะ งวดนี้งวดที่ 12 เก็บเล็กผสมน้อยแต่เก็บทุกงวด งานนี้แฟนๆต่างเข้ามากดไลค์และเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี ในความเฮงความปังของมัมลาโคนิคกันเพียบเลยทีเดียวค่ะ